Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday
to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
อธิษฐานเลยค่ะ
สุขสันต์วันเกิด วันนี้สุขสันต์วันเกิดพี่อีนนะครับก็ขอให้พี่อีนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขออยู่แบบนี้ตลอดไป Happy birthday to you.
มาแล้ว
มาแล้วมาเป่าแล้วมาเป่าแล้ว
มาเป่าเลยค่ะ
เอา
มา
เอาคนโตมาแล้ว
คนโตมาเป่าแล้ว
คนโตมาแล้ว
เอาละเอาแล้ว
นี่ไงคุณแม่ คุณแม่เอามานี่ใครยังไม่เคยเห็นคุณแม่เอามานี่จะเป็นข่าวไหมเนี่ยทุกคน
เป่ากันเร็ว
เป่าเลยค่ะ
เป็นข่าวไหมเนี่ยนี่แม่เอามานี่นี่
Happy birthday to you.
เป่าเป่า
จะดับไหมนะ
ดับไหม
เย้วันเกิดนะครับปีนี้ก็เป็นวันเกิดพี่อินนะครับก็ขอให้พี่มีความสุขนะครับแล้วก็ร่ำรวยเฮงๆตลอดไปสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
เจ็บไม่ก่อนนะ
โน้ตโน้ตอวยพรให้พี่อินหน่อยเร็ว
ขอให้พี่มีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็มีแต่รอยยิ้ม happy happy ค่ะ
เย้อาลีน่าลีน่า
ขอให้พี่ Dew ขอให้บางทีมีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
เย้อามีนมีนมีน
ขอให้บังอินมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็รอเลี้ยงหลานอีกคนหนึ่งด้วย
อะไรสองก็เยอะแล้วนะ เออเอามามามา
เอามามา
ขอให้ลูกชายลูกชาย
ให้รวยรวยลูก
เอาป๋าป๋าป๋ามาป๋ามาตรงนี้ป๋ามาตรงนี้นี่ออกกล้องเลยอ่ะป๋า
ขอให้ลูกชายป๋ารวยรวยรวยสุขภาพแข็งแรงป๋าจะอยู่กับลูก100 ปี
Happy birthday to you.
ไม่ได้ติดเหรอ หาติดแท้
แต่เอามานี่เขาชอบหยอกนะเขาชอบให้หยอกนะเอามานี่เขาชอบให้หยอก
อามานี
เมื่อกี้กำลังจะนอนนะปลุกมา กำลังจะนอนเล่นปลุกมาปลุกมาแต่งตัวนะคะ ปลุกมาแต่งตัว อย่าลืมนะ ทุกคนเฮ้ยมีเรื่องที่จะแจ้งอ่ะ ตอนนี้สบู่กับครีมไข่มุกจะหมดแล้วอ่ะรีบกดตะกร้านะ
สบู่
รีบกดตะกร้านะ
นี่อนุอยากเดินเหรอคะไปเดินอะจึ๋มตึง
นะ วันนี้วันเกิดบังอีนนะครับก็ขอให้บังอีนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็เปิดตัวลูกสาวคนใหม่ด้วย เปิดตัวลูกสาวออกกล้องได้แล้ว 4 เดือนแล้วนะครับ ชื่อน้องอามานี่นะครับ ทุกคนก็เป็นทายาทครีมไข่มุก รุ่นที่ 3 เออรุ่นที่ 2
รุ่นที่ 2 รุ่น 3กำลังจะมาค่ะ
รุ่น <laughs> คนที่ 3กำลังจะมาใช่ไหมทุกคนคนที่ 3ต้องเป็นผู้ชายนะ เพราะว่าผู้หญิงสองแล้วคนที่ 3ต้องเป็นผู้ชาย ใช่ไหม
Thank you
อะตรู
เขาไม่ร้องนะ ดูนะ
Happy birthday
Day to you
ไล่ดูคลิปแล้วแหละ ต้องไปไล่ดูคลิปแล้วแหละ
โอ้โหไปใกล้ๆนะสวยอยู่นี่เออเดี๋ยวยืนเอายืนท่านยืนเนี่ย
น้อง
มานี่
ไปใกล้ๆหน่อยมันห่างไปไป
ขอมานี่
เอามานี่กับแอเรียลพี่กับพี่อินตั้งให้
สวย
น่ารัก